กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ แล้วก็ คนที่เข้ามาชมด้วย นะครับ วันนี้นะครับ เรามาดูกันว่า คำว่าดูแลเพจ มันเป็นยังไงนะครับผม เปิดฉากออกมาเราก็เห็นแล้วนะครับว่า มีการเข้าถึงเพิ่มขึ้นถึง 6.1 แสนเปอร์เซ็นต์ ทุกคนตาไม่ฝาดครับ 6.1 แสนเปอร์เซ็นต์ เอาตรงๆคือผมไม่อยากเอาขึ้นมาให้ดูเลยตรงนี้ เพราะว่า เดี๋ยวมีดราม่าขึ้นว่าแบบเดี๋ยวตัดต่อหรือเปล่าเฮ้ยอะไรแบบนี้ครับ ก็อยากจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งนั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพที่แคปมาจริงๆนะครับ จากหน้างานเลย ครับผม อันนี้เรามาเริ่มกันนะครับว่าทำยังไงถึงมีการเข้าถึงเยอะขนาดนี้นะครับ พวกผมนะครับ Nine9 นะครับ Support Marketing Group นะครับผม อันนี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ ถ้าใครต้องการให้เราดูแลเนาะ เพราะว่าเรามีทีมงานดูแลอยู่นะครับผม ตรงนี้นะครับ เป็นบริษัทที่ รับดูแลเพจทั่วไป รับทำ SEO หรือว่าอาจจะเป็นพวกเว็บไซต์ TikTok Facebook IG พวกนี้ครับ จะรับดูแลหมด นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเพจที่ทีมงานเราดูแลอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาให้ดูแล้วกันนะครับ สักเพจหนึ่งเนาะ ก็คือเพจนี้นะครับ เป็นเพจบ่อตกกุ้งนะครับ อยู่แถวๆปทุมธานีนะครับ เพจนี้เป็นของรุ่นพี่ผม เป็นคนรู้จักกันเขาแนะนำมาให้ ก็ รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้ร่วมงานกับพี่เขาเนาะ อันนี้นะครับ คือเรา และทีมงานได้ดูแลของในส่วนของเพจพี่เขา 2 เดือน ทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับ จากผู้ติดตามอยู่ที่ 1,500 คน ตอนนี้ผู้ติดตามขึ้นมาที่ 4,300 คน ภายใน 2 เดือนนะครับ ตรงนี้ถ้าผมทำได้ทุกคนก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่า ทีมงานมีวิธีการดูแลยังไงนะครับผม คือเปิดเริ่มงานมาเลยนะครับ ผมก็จะมีการ ทำกรุ๊ปเนาะทำกรุ๊ปคุยงานกันนะครับ เป็นกรุ๊ปการตลาดออนไลน์อย่างเงี้ยครับ ให้ลูกค้ากับทางทีมงานผมได้มีการที่ประสานงานกันโดยตรง ถึงเรื่องการกราฟิก งานออกแบบนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตลาดด้วยตรงนี้ แล้วผมมองว่าการที่ เราจอยงานกันโดยตรงเลยครับ มันเห็นผลได้ไวกว่านะครับ แล้วก็ได้มีการได้พูดคุยกันได้ตรงกว่า ผมว่าวิธีนี้ดีที่สุดแล้ว ทีมงานการตลาดของเรานะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องบ่อตกกุ้งมาก่อนเลย นะครับ ก็ทุกคนก็ต้องศึกษาเรียนรู้กับสิ่งที่เราต้องทำ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกนะครับ ผมอยากให้ทุกคน อย่าเพิ่งวางมือ หรือว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้กับสิ่งที่ตัวเองเพิ่งเริ่มทำเพจอย่างเงี้ยครับ คราวนี้ ทางทีมงานก็ได้ศึกษามาว่าบ่อตกกุ้งจำเป็นต้องมีอะไรบ้าง 1 2 3 4 คราวนี้เราก็มาคุยกันในกลุ่มไลน์นะครับ สรุปแล้วเราก็ได้ เป็นโปรโมชั่นแรกนะครับเช็คอินบวกรีวิวครับ เพราะอะไรเราถึงต้องเอาเช็คอิน กับรีวิวนะครับ อันนี้ก็จะแลกกับ 10% แต่ว่าตรงนี้เราต้องไม่ให้กับ ผู้ประกอบการหรือว่า ลูกค้าของเรา เสียผลประโยชน์เยอะนะครับ เราต้องทำให้เสียผลประโยชน์น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่น ผมก็ไม่ได้ confirm ว่าจะต้อง ลูกค้าทุกคนที่จะต้องทำโปรโมชั่น หรือว่าจะต้องทำส่วนลด อะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่การพูดคุยแล้วก็อยู่ที่การบริหารของการตลาดกับผู้บริหารนะครับ ตรงนี้ เคยคือก่อนข่าวก่อนหน้านี้เห็นไหมครับที่พิซซ่าแบรนด์หนึ่งเขา ลดราคาเหลือเท่าไหร่นะ89 บาทหรอ คนแห่ไปต่อแถวกันเต็มเลย เห็นไหมครับ บางทีถ้าเราเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ หรือว่ายอมเสียอะไร ยอมแลกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ บางทีมันอาจดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ นะครับ จริงอย่างที่โบราณบอกเลยครับ ว่าถ้าไม่ยอมเสียอะไรไปสักอย่างหนึ่งก็จะไม่ได้อะไรกลับมา แล้วถ้าเราไม่ทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง เราก็จะไม่ได้เดินไปข้างหน้า นะครับ พอผมได้ทำตัวเช็คอินขึ้นมาแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่าผลตอบรับมันค่อนข้างดีนะ เพราะว่า ทางเพจอะ ก็มีคนมาเช็คอินอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มากขึ้น คราวนี้ผมก็เลยเริ่มเก็บสถิติตั้งแต่คนที่เขาเข้ามา ตั้งแต่ตอนที่ผมอะยังไม่ได้เข้ามาดู แล้วก็ผมได้เข้ามาดูแล้วนะครับ ก็เห็นการเปลี่ยนแปลง ก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะ มาดูได้ประมาณเดือน2เดือนก็เห็นการเปลี่ยนแปลง ในระหว่างนี้นะครับ แล้วก็ยังต้องทำงานกราฟิกอยู่ให้ลูกค้าเรื่อยๆนะครับ ก็เดือนหนึ่งก็ 25 ภาพ 30 ภาพ เดี๋ยวนี้มันก็โพสต์ auto ได้แล้วเนาะ มันก็ไม่ยาก คราวนี้มันก็จะเป็นงานหนักที่ฝ่ายกราฟิก นะครับของบริษัทเรา อันนี้ทางทีมงานก็เก่งกันอยู่แล้ว เราก็จะมีกราฟิก คอยป้อนงานให้เรามาตลอดนะครับ อย่างเช่นวันสงกรานต์เขาก็จะส่งมาให้เราดูแบบ 1 หรือแบบ 2 เขาก็ส่งไปใน LINE Group อย่างเงี้ยครับ ให้ผู้ว่าจ้างเขาตัดสินใจเอานะครับ แล้วใน ระหว่างเดือนอาจเกิดมี เรื่องอะไร accident หรือว่ายอดตกหล่นอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าสามารถแจ้งเราได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะเก็บเป็นสถิติไว้ว่าเป็นเพราะอะไร ภายในอนาคตจะได้ ให้ลูกค้า ป้องกันไว้นะครับ พอคนเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ก็ เราได้ทำการ จัดการแข่งขันกันทุกเดือน คราวนี้ก็เลยต้องถึงการยิงแอดแล้วนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ลูกค้าลูกค้าจะเลือกยิงตอนไหนก็ได้ หรือว่าถ้าเราเห็น เหตุสมควรแล้วว่าสมควรที่จะต้องยิงแล้วแหละพี่ อย่างเงี้ยครับ ก็ ควรจะต้องยิงนะครับ อันนี้ เราก็ได้ยิงแอดในส่วนของตัวนี้ก็คือจะมีการแข่งขันทุกเดือน แล้วก็ จะสอบถามหรือว่าจองที่อย่างนี้ก็โทรไปแล้วก็ทำ เป็นกราฟิกง่ายๆไปนะครับ ในระหว่างนี้เราก็ต้องมีการอัปเดตงานเรื่อยๆ ส่งโพสต์เรื่อยๆ มีการเปลี่ยนน้ำใหม่ที่ใช้อะไรกว่าเดิม ทำคอนเทนต์เรื่อยๆนะครับ ครับ แล้วก็เพจนี้ก็เป็นอีกเพจหนึ่งที่ ผมคิดว่าผมก็ประสบความสำเร็จอีกเพจหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ดูแลอยู่ ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทาง ไลน์ที่ต้นคลิปได้เลยนะครับ ทั้งนี้นะครับผมขอฝากขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่เคยมาใช้บริการกับผมเนาะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยที่ตั้งใจทำอย่างดี นะครับ ตรงนี้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าจะมีผมแค่คนเดียวอ่ะ ทุกคนก็ต้องช่วยกัน ไม่ใช่ว่านายจ้างจะมาทิ้งงานให้เลยโยนงานให้เลย มันก็ไม่ใช่ อันนี้ผมขอพูดเป็นตัวแทนของหลายๆคนที่ดูแลเพจนะครับ ก็จริงๆเราก็ควรช่วยกันแหละถูกต้องแล้วครับ มันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่เพจจะสำเร็จขึ้นมาถ้าไม่ได้เอาใจใส่ การเอาใจใส่มันสำคัญที่สุดเลยครับ ในการดูแลเพจ ตรงนี้ก็อยากฝากทุกๆคนด้วยนะที่รับงาน ดูแลเพจเขา เพจก็เหมือนกับตลาด เหมือนกับตลาด เหมือนกับบ้าน เหมือนกับร้านขายของอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราดูแลมันไม่ดี มันก็ไม่มีใครเข้า ถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็น กราฟิกอาหารนะครับ อันนี้เป็นเพจครับ อีกเพจหนึ่งที่ดูแลเหมือนกัน เป็นแบตเตอรี่ แบตลิเธียมครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้จักหรอกนะ แบตลิเธียมคืออะไร อย่างเงี้ย พอมาดู อ๋อ เป็นแบตที่ใช้กับโซลาร์เซลล์ แล้วแบบ คือพี่เขาเก่งมากเลยนะ คือพี่เขาประกอบแบตเอง แล้วก็คราวนี้เขาอยากหาตลาดลง เขาก็มาเลือกที่เพจเรา เนี่ยครับ อันนี้ก็คือเป็นลูกค้าที่ผมสร้างเพจขึ้นมาให้ ออกแบบโลโก้ แล้วก็ทำในส่วนของกราฟิกให้ อันนี้ก็ดูแล 4 เดือนมา ผู้ติดตามก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าคนนะครับ 6,000 กว่าคนนี่ส่วนใหญ่เลยนะ จะเป็นลูกค้าที่ทักมาถาม เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นในส่วนของตัว ของเพจแบตลิเธียมนะครับ อันนี้ขึ้นมา 2,000% นะครับ จาก 17,000 นะครับผม ก็ ถ้ามีลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สามารถแอดไลน์เรา ได้เมื่อตอนต้นคลิปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ